จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงทุกท่านเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้า จ่อยเด้อป้าลุงเอ้ย <laughs> หนาวแฮงอีดีป้าลุงเอ้ย ค่ะ ให้ลูกเฮ็ดจะดูอยู่แท้นะ อีพ่อ <laughs> อีพ่อเอาผ้าตุ้มเพิ่นเมื่อกี้นี่ ให้ลูก ไป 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 อ่ะ ทูจ้าก่อน ทูจ้าก่อน ทูจ้างามๆ ก่อน ทูจ้างาม นี่ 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 ทูจ้าก่อน ทูจ้า ทูจ้า ทูจ้าลูกละ ไอ้ คือบ่ทูจ้า ทูจ้า ทูจ้างามไหม ไปลูก ไป เฮ้ย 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 จริง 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 หนาวแฮงบ่ลูกบ่ เสื้อสองซ้อน ใส่เสื้อสองซ้อน คนใดป้าลุงเอ้ยจ้ะ หลาหนาวจ้ะ มาลูก ให้แนมมึงอะ แนมยัง แนมยัง แนมมึงยัง อีหละแนมมึงยัง บ่ ทูจ้า ทูจ้าก่อน บ่อยากทูจ้าพี่น้องเอ้ย บอกแนวใดก็บ่เฮ็ด บ่อยากเฮ็ดนี่ เฮาบ่บอกก็เฮ็ด บ่ บ่ลูก อ่ะ ทูจ้าแบบเต็มใจแล้วกว่านะ ให้แท้นะ โดยลูกละ ทูจ้า โดย โดย <laughs> ทูจ้า ทูจ้า โดยลูกละ มา ไปตุ้มผ้าให้มา ตุ้มผ้าให้ หนาวบ่ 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 เว้ย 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 มีจ่อยห้อง ตุ้มผ้า ตุ้มผ้าให้ ไป ไป จ๊ะ จ๊ะ กระต่ายน้อย กระต่ายน้อย เล็ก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  อีพ่ออาบน้ำ อู้ ว่ะ อีพ่อว่ะ อู้ ว่ะ อ้าย อีพ่อ อีพ่ออาบน้ำเก่งแท้ อันนี้บ่ อีด่ายังบ่ได้อาบได้ อะดีลงอ่ะ กระต่ายน้อยล็อกเล็กล็อกเล็ก กระต่ายน้อยล็อกเล็กล็อกเล็ก เล็ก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  จึง จึง ไป ไป หนาวบ่ อุ่นอยู่บ่เสื้อเจ้าน่ะ บ่อุ่นนำติ เดี๋ยวแม่หาซื้อเสื้อใหม่ให้เด้อ มื้อนี้เด้อ หนาว ใช่ลูก ใช่ ใช่ ยังอยู่ห้องอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ นอนก็ยังหกยงอยู่ โอ้ย พับแล้วบัดพอเพิ่นมาตุ้มอีกเมื่อกี้นี่ พับแล้วอีพ่อปุดไปปุดมาอยู่บ่ ตะติงติงติงตะติงติงตะติงติงติงตะติงติง ตะในใน ตะในในในนะในในนะในในในนะในในตะติงติงติงตะติงติง ตะติงติงติงตะติงติง ฮัลโหล ตะติงติงติงตะติงติงตะในในในนะในใน ใช้เสือมีถุงอยู่บ่ บ่มีซ้ำ อ่ะไปเถอะไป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 เบิ่งพ่อเฮาพ่อเฮามาแล้วบ่พ่อเฮาหนาวแล้วจักไปไปเบิ่งพ่อเฮาไปไปไปพ่อเฮาจากหนาวแล้วจักไปไปไป ไป พ่อว่าเดี๋ยวพ่อย่างเข้ามาหา พ่ออาบน้ำ ใส่เสื้อผ้าอยู่เว้นสิรับแล้วยักนี่วะ สิรับปะแม่แล้วจ้ะ อืม ฮัลโหล ตะติงติงติงตะติงติงตะติงติงติงตะติงติงตะใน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 ติงติงติงลิงติงติงติง หนาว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 อยู่แต่ห้องอยู่แต่ห้อง ใช่โอ้ยแพงแม่ว่ะแพงแม่ว่ากดคอเห็นแทนเฮ้ย ว่ะ อือโอ้ยอีด่าแพงแม่เลยถ้าไปสิอือว่าซะ โดยใช่ลูก โดยเด้อเหมือนเด้อ ติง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  หายพาเลาะได้นี่หนาวหายแม่พาไปเลาะใช่หนาวแฮะนี่ มาเลาะ ไปเถอะไปเถอะไปไปไปหาพ่อไปไปอ่ะอ่ะอีพ่อกำลังมาอ่านพ่อมาแล้ว เช็คมันนั่งนั่งนั่งนุ่งน้ำกว่าอีพ่อ มันนอนยังหกมันย่อขึ้นจู <laughs> นอนแม่ลูกนอน
หนาวลูกปะ
จ้าเอ๋ให้มาลูก
เอ๊ะ
ว้าย เจอกันแล้วว่าทายฉันเช้ามานี่ อีพ่ออีพ่อทุจ้าอีพ่อ
ทุจ้า อ่ะทุจ้ากันลูกทุจ้ากัน
อีพ่อนี่บ่ช้ำลูกช้ำอันนี้
ทุจ้ากัน
บ่ลูก
ทุจ้า หืม นี่ อย่าห้องนะห่วย ตีแล้วนี่ อะไร มา
ให้อีพ่อบ่ลูก
หืม ดึง
โอ้ย ป้าลุงเบิ่งก็ไล่หูไล่ตาแล้วแบบนี้
มา มา
อีพ่อสั่นหนาวพี่น้องเอ้ย
มา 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 จักกู จักกู
นอนกะหกแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้เก็บซ้ำ เพิ่นอยู่เพิ่นนอนเพิ่น
ใช่แล้ว ใช่แล้ว เอ้ย ช่าง ลมแต่มือก็เย็นน่ะ มันต้องว่า
ไปบ่ ไปตลาดนำแม่บ่ ไปบ่
หนาว
เอ้ย บ่ไปบ่ลูก
มันหนาวเนาะลูกเนาะ ไปสิไปเนาะ มันหนาวเนาะ หนาว หนาว
ช่วงแม่จ่อยเปียกตอนใดวะนี่ เห็นเด้ คือมืดแท้บัด
หนาวลูก หนาวอ่ะ หนาวอ่ะ หนาวอ่ะ
เอ้ย เอ้ย ออกมายังมืดยังดำบัดนี้ ออกมายังมืดยังดำบัดนี้บ่ ไปตากแดดบ่ รับวิตามินบ่
หนาวแล้วลูก
โอ้ย
ลมแฮงครับ อยู่แต่ในเฮือน
โอ้ย มืดแท้อันนี้
หนาวแฮง ลูกนะ เห็นอยู่บ่นี่ เห็นอยู่บ่นี่ ออมแต่มือนี่เว้ย เว้ย เบิ่งดูเบิ่ง ขนาดมันนี่
จ๊ะเอ๋
เบิ่ง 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 มือนะ
อุ้ย อุ้ย เจืองามเด้อเอ้ย นี่เจือก้นเต่าน้อยเด้นี่ บ่ เจือก้นเต่าน้อยบ่ เอ้ย คอยเลย พอหอมแก้มลูกนะ แก้มลูกมันสิแตกแล้วนี่ นะลุงนะ เฮ้ย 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 เมืองซี่คือขาวแน่ บางมื้อก็เละเละ บ่ บางมื้อก็ขาว บ่แม่นยุงครบลูกอีกแล้วบ่นี่พ่อ นะ
ยุงกัดบ่ ยุงกัดบ่
บ่ลูก ลึกบ้าแล้วยุงนี่เนาะ กัดแต่อีหล่าแท้นี่บ่ ฮะ คือบ่กัดพ่อกับแม่แทนนี่ บ่ลูก เอ้ย ยุงนี่ เฮ็ดตั้งเต้นอยู่แท้ลูกนะ บ่ หนาวบ่
หนาวลูกบ่
เดี๋ยวแม่หาซื้อหมวกกระต่ายนี่มาให้ใหม่เด้อ นี่มันดำเลยนี่ <laughs> สิซักกะบ่มีใส่
ไป เข้าห้องไป เข้าห้องไป ห้องนอนไป ตุ้มผ้า
หนาวบ่ลูก
ตุ้มผ้านำกัน ตุ้มผ้านำกัน
หนาวบ่
ตุ้มผ้านำกัน
เพิ่นบ่ได้มักเลยพ่อเอ้ย
บ่มักว่ะ
เออ
ขี้เดียจ
บ่ได้มักเลย บ่ลูก อีหล่าบ่ได้มักบ่ลูกบ่ ทูจ้าบ่ เออ อยากนอนบ่ลูกบ่ อีหล่าอยากนอนบ่ ฮะ นอนบ่ลูก
นอนบ่ละ
นอนบ่จ้ะ
หืม อยากนอนบ่
อยากนอนหรือบ่อยากนอนฮะ อย่าอมได้มือน่ะมันยังหนาวค่ะ น้ำลายออกมาใส่แก้มแก้มแตกนะฮะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งดูเบิ่ง บ่อมบ่อมพอละ มันเย็นนะ
แก้มแตกไอ้ลูกเอ้ย แก้มบ่งามได้มึงแน่นบ่ายหากะเศร้าหั่นน่ะ
นี่ให้แท้นี่
มาแม่บ่
มันแม่บ่ บ่เบื่อบ่อยู่นำแม่น่ะ
บ่เบื่อบ่
บ่เบื่อบ่
ฮือบ่ บ่อีพ่อว่าบ่เบื่อบ่อยู่นำแม่หลายนะ อยู่นำแม่ว่าอยู่นำพ่อสิเบื่อหลายกว่านี่เนาะแม่นบ่ แม่นบ่ อีพ่อหอมแก้มเจ็บบ่ เออเต้าเห็ดเงียงจะอีก
อืมอืม อืม
บ่ลูก
อืม
บ่อีหลายอยากมานำแม่บ่ อีพ่อเห็ดแห้งบ่ลูกบ่
พ่อยังไม่ได้เถียหนวดเลยลูก
บ่
พ่อยังไม่ได้เถียหนวด ดึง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 
โยมได้เนี่ยมันยังแปรนี่ เตียงนอนนี่ มันยังเป็นหม่งอยู่ตรงกลางนี่ จะเอ
บ่กิน
อยากนอนพ่ออยากนอน
นอนบ่
นอนเด้อ
มานอนมา มา นอนมา
ลูกอยากนอนนี่นะสีหูสีตาแล้วพุ่นนะ โห โห
อ่ะพ่อก็จะไปพาแม่ไปตลาดได้นี่ไป
มื้อเช้านี่แม่ตู้เพิ่นมาพี่น้องไอ้ปุ๊กเอาลานซ้ำนะ โห
อืม
ง่วงบ่แฮงบ่ลูกบ่ ฮะนอนบ่ซะนอนบ่นอนอยู่นี่บ่ นอนอยู่บ่อนเฮานี่บ่ลูกบ่ หูสีตาเลย
อยากนอนนะ
เอ๊ะกล้องแม่เป็นหยังมาคือมืดแท้ดอกมันเนาะ
อีหลาอยากนอนนะบ่ลูก
บางลูกตรงมือค่ะพ่อ
ดึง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  นั่งเลยไหม นั่งเลยไหม
นอนลงแหละนอนลง
นั่ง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 
นอนลง
ตึม
ตุ้มเอาผ่านะ ฮึติ ตุ้มเอาผ่า
นะมาตุ้มผ่า
มาบัดนอนอย่างทูจ้าบ่นะก็โพดว่าเจ้าค่ะ
นะ
อยากนอนดีๆนะ
รับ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 นะตุ้ยตุ๊บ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 นอน
เรียบร้อย เอาลูกนอนตะแคงพอจึงนอนเถอะ ลูกนอนตะแคง นอนตะแคงอะตบตูด
เอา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  นอนตะแคงนอนตะแคง เอา ตบตุ๊บ ใส่หมอนใส่หมอนป่ะ หมอนได้มีป่ะ
บ่ใช่ก็ยาบ่มนให้ลูกก็ยา
อย่างนี้ยังไง
เอาใช่อ่ะ
นอนได้หรือเปล่า
นั่นหลับง่ายๆ บัดสิหลับลูกข่อย
หานอนเพิ่น
ทุจ้าเลยติ เอากระตุ้นนั้นมาให้ลูกก่อนหน่อย เอาทั้งหางขึ้นเด้อ
กระตุ้นนะ กระตุ้น เอ้ย กระตุ้น กระตุ้น
มายับลงมาอีก กระตุ้น เออ
ไป ไป นอนมานี่ นอน
อยากนอนบ่เฮ้ย
นอนอันนี้ ก็จะเอเออันนี้ อันนี้ว่า
บัดสินอนก็ง่าย บัดบ่อยากนอนนี่ก็ โอ้ย น้องเอ้ย
นอน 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 พอก่อน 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 ตุบ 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 นอน ตุบ ตุบ นอน
ผ้านี่บ่ได้ปูให้ลูกซ้ำ เบิ่ง ปองเอาให้มันอุ่นๆ
นอน นอนชูมา
ก็บอกว่าบ่ต้องเอาหมอน เวลาลูกตื่นนะ ลูกปิ้นอะไรหั่นนะ เอาออกโลด บ่เป็นหยังหรอก ลูกยังน้อยอยู่
อย่างนี้นะ
บ่เป็นหยังอีกหน่อย
เนาะ
ป่ะ ป่ะ โอเคจ้ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าจ่อยก็สิสต็อปคลิปเมี้ยนส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจึงสิมาต่อเนาะ ไปตลาดก่อน เดี๋ยวจึงสิมาต่อตอนเพิ่นตื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าจบตอนนี้ยังบ่ฮอด ยังบ่ได้นาทีเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวเพิ่นตื่นก่อน โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ้ย มาต่อกันพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากคลิปมื้อเช้านี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าจ่อยก็มาแต่ข้างนอกเรียบร้อย หมาน้อยเป็นแต่ช่างแน่นี่ วะ เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย
ตึง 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 ตึง
ไอ้แยงยังแจ้งเยอะดิเอ้ย ได้หมวกงามนะแยงแจ้งเยอะดิ เอ้ย เอ้ย แยงยังแจ้งเยอะดิ แยงยังแจ้งเยอะดิ
ไอ้ เฮ็ดตะปุว่า จุบกัน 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 จุบกัน
อุ้ย เป็นแต่ช่างเนี่ยเด้ หมวกนี่ แม่จ่อยจะบ่ไปซื้ออีกอันสีหนึ่งอีกบ่ มา มีสีฟ้าสีเทาอันนี้ เฮ็ดแต่ติช่างแท้นี่อ่ะ ทูจ้าก่อน ทูจ้า นี่ลูกหลาน นี่ นี่ นั่นบ่ซักก็ได้นะ น้องยังบ่ทันนั่น พี่ลูกหลานนี่มาทูจ้าก่อนไหม ทูจ้าก่อน ทูจ้าก่อน พี่ หันมาหาแม่ จ่อยพี่ดู ทูจ้า พี่ก่อนไหม เมื่อเช้านี่ก็ไปเอา ป้า จ่อยก็ออกไปเอาเงินแม่ตู้คนสวยเนาะ ฝากมาให้หลานวาสนาว่ะ กับอันอาทองเนาะ แต่ว่าอาทองป้า จ่อยเอาให้เพิ่นแล้วพี่น้องเนาะ อยู่ตลาดพู้น เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย กินตุ๊กปูอยู่นี่ เหมือนตุ๊กตาเลย
เอ้ย
เหมือนตุ๊กตาเลย เหมือนตุ๊กตาเลย
มา
นี่ อันนี้ของลูกหล่านี่อ่ะลูกอ่ะ นี่ แบ่งให้พ่อนำบ่ มา ไป เอาออกเว้ย พ่อตีนลูก อย่าคิดแม่ก็เรื่องนะ นี่ก็ของลูกอันนี้ อิงพระ เอาว่าลูกนี่ มีตู้ว่าให้ซื้อขนม เจ้ากินขนมบ่ได้นี่
จึง จึง จึง
กินแต่ขนมนะทั่ว
กินแต่นม กินแต่นม มาแล้ว กินขนม กินนม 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 กินนมกับแพมเพิร์สกับข้าว มาลูก กินนมกับข้าวกับแพมเพิร์สบ่
ใส่ตัวนี้ลูก มาจากตัวนี้ อ่ะ นี่ก็มีของสาพาน้ำ แม่คนสวยเพิ่นเมื่อวานนี้ ยังไม่ยัง ยังสิบ่เห็น เพิ่นได้ไปดิ้นบุญ แม่เพิ่นบอกให้ซื้อขนมกิน
เซ็กินแต่ขนมพอ
โอ้ย อวยพรให้แม่ตู้คนงาม ยังบ่จักว่าชื่อเพิ่นครับ
ขอบบุญขอบคุณเนาะที่ฝากเงินส่วนนี้มาให้ค่ะ อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี
ยกมือนำเลย โอ้ย
อายุมั่นยืน มั่นยืนเท่านั้นก็อวยพรเว้นนะ
โอ้ย ขอบคุณขอบคุณแม่หลายๆ เด้อเนาะ ที่ฝากเงินมาให้หลานน้อย หลานวาสนาเนาะ ก็ขอบคุณขอบคุณแม่หลายๆ เด้อ ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อเนาะ ได้มาเรียบร้อยแล้ว เพิ่นว่าให้ขนม ค่าขนมหลาน แต่ว่าหลานกินขนมบ่ได้ก็สินมอันนี้นะ ได้นมเนาะ ประมาณหกกล่อง
เอาละ
สิได้นมเนาะลูกเนาะ ได้ ขอบคุณตู้แม่ ขอบคุณตู้ ทูจ้า ตู้คนสวยนะ ทูจ้า ขอบคุณจ้า แต่สาวทองนะให้เพิ่นแล้วเนาะ แม่เพิ่นให้สาวทองนำพี่น้องเนาะ คนละ 100 เนาะ ให้สภา 50 จำนวนเงิน 1 ล้าน ไปบุญกะแบ่งเอื้อยนำแหละ เนาะ
เต็ง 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 เต็ง
แล้วเนาะ อาทองเพิ่นก็จนถอยทีวีมาเรียบร้อย บ่ลูกบ่ ไปดินเฮือนอาทองบ่ เฮือนอาทองมีทีวีเบิ่งนะเฮือนอาทอง
ไป ไปแม่ไป
อีพ่อสิไปเฮ็ดเวียกแล้วลูกอะ
ไป ไปกันลูก
ทูจ้า ทูจ้า ทูจ้าตู้คนสวยก่อนไหม คนตู้เอาฝากเงินมาให้เอาไว้ ทูจ้า เฮ็ดได้บัดนี้กินขนมบ่ได้ อีหล่าสิกินหยังบัดนี้ กินนมกับข้าว ทูจ้าตู้ลูก ตู้กับแม่ตู้ฝากมาให้ ไผ ไผลูก ไผ จ๊ะเอ๋ อาเจือน อาเจือน หมวกงามแท้ บ่ซักบ่เฮ้ย หมวกงามนี่เฮ้ย ซักบ่หมวกงาม บ่ ง่าย เบิ่งแม่ไปเบิ่งกล้องแม่ก่อน จักว่าบ่เห็นเฮามาจัก ง่าย บ่เห็นซ้ำอันนี้ ง่าย บ่เห็นคนงามซ้ำอันนี้ เอ้ย เอ้ย ได้หมวกงามแท้นี่ บ่ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย หมวกงามใส่ไปบุญบ่ สิได้ไปอยู่บ่นี่บ่ แต่มื้อนี้ก็อากาศเริ่มนั่นแล้ว มื้อนี้บ่ค่อยหนาวส่ำมื้อวานนี้ปานใด
ซื้อพัดลมมาให้นางมา หนาวตลอดเลย
เอาไปให้นภาซักก่อนไปลูก ไปหมวก เอาไป เอา เดี๋ยวมื้ออื่นยังใส่ไปลูก ไป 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 เอ้ย ให้นภาซักให้ก่อนเด้อ เด้อ โอเค สาวแม่จ้อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะ ป้าลุงเอ้ยจ้ะ อีพ่อเฮาก็สิไปเฮ็ดเวียกแล้วจ้ะเนาะลูกเนาะ นภากินข้าวก่อนเด้อ เอื้อยซื้อลาบซี้นมาให้อยู่ ว้าย ขอบบุญขอบคุณป้าลุงหลายๆ เด้อ ที่บ่กดข้ามโฆษณาของแม่จ้อยจ้ะลูก ขอบบุญขอบคุณป้าลุงเด้อจ้ะ ทูจ้านะแม่ ทูจ้านะแม่ ขอบคุณแม่ตู้คนสวยนำเด้อจ้ะ ยังบ่จักฮอดชื่อแม่ตู้ซ้ำ <laughs> น้องต้นแม่ตู้ไปซื้อกินแหละ <laughs> บ่ ไปแล้ว ขอบคุณแม่ตู้หลายๆ เด้อ ให้แม่ตู้อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะ ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี
สบายดีนะลูก อ่ะ สบายดี สบายดี
สบายดีไหมเนาะ
สบายดี
แล้ว โอ้ บ่มือละ